อ่ะใคร ตัวพี่หน่อย แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมยอดยอนามันครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา สามอาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไอ้นี่มวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ที่
อ๋ออยู่ในกรุงเทพ
อยู่ที่รามอินทรา
อยู่ที่รามอินทรานี่เอง
ไอ้สารวัตรเกียรติครับ
อ๋อมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้างที่นั่น
มี ม
ก็พวกเพื่อนๆพี่ๆในค่าย
ี ครับ
นะช่วยๆกันว่างั้นเถอะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบหกครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์แทงเขาครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับช่วยชาติ ยังไม่เคยเจอกันแน่นอน
ครับ
ไฟแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ไม่ได้ศึกษาเลยครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย
ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
วางแผน เดินแทง
อืมก็คือต่อยไปตามสไตล์เนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาบนเวทีแก้ไขกันตรงนั้นเลย
เดินแทงเดินต่อยครับครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นเราเจอกับ
เจอกับ
จำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
อืมเป็นไงคน
ชนะนอกครับ
อ๋อชนะน็อกมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามวันนี้ต่อยร้อยสิบสี่
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง
ผ่านครับ
อ๋อมาพอดีเลยสบายสบายเลยใช่ไหมตอนนี้ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะกับค่ายเราเลยปะ
ครับ ครับ
อืมแล้ววันนี้มาต่อยคู่แรกกันนะเออเขาปรับมาเป็นคู่แรก
ครับ ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ห้าสิบหกไฟครับ
ห้าสิบหกไฟต์
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
คุมประมาณ ประมาณสี่ห้ากิโลครับ
สี่ห้ากิโลได้เราคนจังหวัด
หนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก เชียร์ด้วยครับฝากเชียร์ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมยอดยอน้ำมันครับ
เต็มที่ เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับใส่เสื้อ
ครับ
เอาแนะนำตัวทางบ้านก่อน
สวัสดีครับผมช่วยชาติช้างนครศรีครับผม
ช้างนครศรีนี่มีหลายตัวนะล่าสุดที่ชกกับน้อยชื่ออะไรนะ ช้างนครศรีเหมือนกันนะ
ทศทศกัณฐ์ครับผม
ทศกัณฐ์แหละชื่อนี้ว่าสร้างชื่อเสียงไว้ที่อ้อมน้อยนะ
ครับผม
วันนี้เรานี่คืออยู่ในค่ายเดียวกัน
ครับผม
อายุไล่เลี่ยกันไหม
ห่างกัน
ห่างกันเราปีนี้อายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดครับผม
เราสูง
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเราเท่าไหร่
ห้าสิบหกครับผม
ว่าเช้าวันนี้พิกัดเท่าไหร่
เกินมาสองขีดครับผม
สองขีดเหยียบตาชั่งเกินสองขีดวันนี้ร้อยเท่าไหร่ชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามเป็นไงตอนนี้ผ่านฉลุย
ผ่านครับผม
ลดไปนิดหน่อย
ลดนิดหน่อยครับ
เจอใคร
เจอกับยอดยอดน้ำมัน
ยอดจริงๆมันขึ้นรายการไปคู่หนึ่งอยู่แล้วแล้วกลับไปเป็นคู่สองช่วงที่สองแล้วกลับมาอันเดิมอีก
ครับ
เราเป็นมวยแทนนี่
ครับ
เป็นไงรู้ตัวกี่วันเอาจริงๆเลยบอก
รู้ตัวสี่ห้าวันครับ
สี่ห้าวันแต่เราซ้อมอยู่ที่ค่ายก่อนไหม
ครับซ้อมอยู่ครับ
ทำร่างกงร่างกาย
ครับ
ปล้ำให้คนอื่นด้วย
ครับ
เราประเภทไหนมวย
มวยประเภท เข่าครับผม
เข่าคู่ต่อสู้
คู่ต่อสู้มวยตีนครับผมน่าจะมวยแข้งครับผมเพราะดูมา
คิดว่าเรี่ยวแรงวันนี้ออกมาแทนเรี่ยวแรงคิดว่าถึงไหมล่ะ
ถึงครับผมเต็มร้อยแน่นอนครับผมครับ
ถึงนะ ไม่มีปัญหา
ครับ
ลูกพี่ชื่ออะไร
ลูกพี่ อ่าช้างนคร
หัวหน้าค่ายอ่ะพี่จ๊าก
ช้างนครศรีครับผม
เป็นไงบ้างสั่งอะไรบ้างวันนี้มาแทน
มายังไม่มาครับผม
ยังไม่มาก็ต้องมีฮัลโหลโทรไปยังไงบ้าง
ครับ เดี๋ยวตามมาครับผม
เดี๋ยวตามมานะเอาเอาเรา ผลงานล่าสุดชกไปเดือนไหน
ชกเมื่อเดือนที่แล้วครับผมวันที่มาชกกับสิงห์โดมครับผม
เป็นไงโชคไทย เป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนครับผม
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับผม
วันนี้ก็ร้อยสิบสามอ่ะลูกลาดจังหวัด
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม เป็นเย็นนี้ครับเต็มที่แน่นอนครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมกันครับผม
มาแทนแต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
โอเคขอให้โชคดีน้องชายอ้าวสวัสดีครับพ่อ